เรือชูชีพช่วยชีวิตเป็นส่วนสำคัญของมาตรฐานความปลอดภัยทางทะเลต้องเข้าถึงง่าย เร็ว ปลอดภัย เพื่ออพยพผู้คนที่ประสบภัยออกจากเรือให้เร็วที่สุด และปลอดภัยที่สุด ในวันนี้จะพาไปดู 5 อันดับเรือช่วยชีวิต Lifeboat และแบบอื่นๆ ที่ปลอดภัยที่สุดในโลก RNLI Shannon Class Lifeboat เรือช่วยชีวิตที่ปลอดภัยที่สุดและดีที่สุดในโลก โดย RNLI องค์กรการกุศลในอังกฤษที่สร้างเรือชูชีพมาแล้วกว่า 100 ปี การออกแบบเพื่อจุดประสงค์เดียว คือการช่วยชีวิตในทุกสภาพอากาศ หลังจากได้รับการร้องขอจากหน่วยยามชายฝั่ง มีประสบการณ์ในการช่วยเหลือทางทะเลมาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรือใหญ่ เรือเล็ก ตั้งแต่อดีต จนถึงปัจจุบัน มีทั้งหมด 5 คลาส และในคลาสที่โดดเด่นที่สุดคือ Shannon Class ที่เมื่อโดนคลื่นยักษ์ซัดจนพลิกคว่ำจะสามารถพลิกกลับลำเรือได้เอง หลักการคือมีระบบปิดผนึกภายในให้อากาศคงอยู่ทำให้มีแรงลอยตัว ระบบลูกตุ้มทำงานจะถ่วงเป็นแนวตั้ง ฝาท้ายปิดกันน้ำเข้าเรือ ระบบเซ็นเซอร์เมื่อพบการพลิกจะสั่งให้เครื่องยนต์หยุดการทำงาน เสาเรดาร์หยุดหมุน และเมื่อพลิกกลับมา ระบบจะกลับมาทำงานอีกครั้ง เบาะนั่งเป็นแบบถุงลมซับแรงกระแทก ลูกเรือสบายกว่า ขับเคลื่อนด้วยระบบวอเตอร์เจ็ตไม่มีใบพัดด้านนอก จึงปลอดภัยแล่นขึ้นฝั่งได้ทันที ขนาด 18 ตัน เครื่องยนต์จากสแกนเนีย DI13M 650 แรงม้า 2 เครื่องยนต์ และเครื่องยนต์วอเตอร์เจ็ต ฮามิงตัน HJ364 จำนวน 2 ตัว ความเร็วสูงสุด 25 นอต หรือ 46 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะปฏิบัติการ 460 กิโลเมตร ยาว 13.6 เมตร กว้าง 4.5 เมตร กินน้ำลึก 1 เมตร ราคาประมาณ 2 ล้านปอนด์ หรือ 83 ล้านบาท Norsafe GES 45 52 และ 50 Mark III จากบริษัทไวกิ้งนอร์เซฟประเทศนอร์เวย์ออกแบบให้การอพยพมีความเร็วสูงกว่าเรือชูชีพทั่วไปโดยปล่อยจากที่สูงเหมือนเรือใหญ่ได้โดยไม่ต้องเสียเวลาในการค่อยๆปล่อยเรือชูชีพลงมามีหลากหลายรุ่นให้เลือกตามขนาดสำหรับเรือที่ประสบภัยแท่นขุดเจาะน้ำมันและแท่นก่อสร้างนอกชายฝั่งสร้างด้วยโพลีเอสเตอร์เสริมใยแก้วทนไฟขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พลังงานจากแบตเตอรี่ขนาด 3x25 กิโลวัตต์ชั่วโมงซึ่งบรรจุอยู่ในกล่องกันน้ำพร้อมระบบดับเพลิงยาว 7.5 เมตรสูง 3.4 เมตรจุผู้ประสบภัยได้ 31 คน น้ำหนักเรือพร้อมอุปกรณ์ 4.4 ตัน ทนการปล่อยลงทะเลได้สูงถึง 20.4 เมตร ใช้งานได้ยาวนาน เชื่อถือได้ในสภาพแวดล้อมทางทะเลที่เป็นอันตรายสูง ในรุ่น GES 50 Mark III จุได้มากถึง 70 คน น้ำหนัก 18 ตัน ความสูงที่สามารถปล่อยได้มากถึง 40 เมตร ได้รับรางวัล Safety at Sea Award อุปกรณ์ความปลอดภัยในการเดินเรือที่ดีที่สุดประจำปี 2013 Survitec Seahaven Lifeboat จากบริษัท Survitec Group ประเทศอังกฤษเป็นเรือชูชีพแบบเป่าลมที่ใหญ่ที่สุดในโลกแต่ไม่กินพื้นที่เก็บเรือให้ความเร็วมากกว่าเรือช่วยชีวิตทั่วไป solution การเอาชีวิตรอดบนสไลเดอร์แบบปิดสนิทเร็วปลอดภัยลดเวลาผู้อพยพใช้งานง่ายสำหรับทุกวัยและทุกความสามารถไม่มีข้อจำกัดเกี่ยวกับขนาดของผู้ใช้ผ่านการทดสอบทางทะเลในทุกสภาพอากาศสุดโหดด้วยการกดเพียงปุ่มเดียวอุปกรณ์จะปล่อยลงน้ำและพองตัวโดยอัตโนมัติใช้เวลาในการกางเพียง 3 นาทีผ่านกฎเข้มงวดของ SOLAS International Convention for the Safety of Life at Sea เรือชูชีพสามารถเดินทางโดยเครื่องยนต์ขนาดเล็กกับน้ำมันสำรองเป็นเวลา 24 ชั่วโมงด้วยความเร็ว 6 นอตมีความจุตั้งแต่ 150 คนไปจนถึง 600 คนเป็นเรือชูชีพเป่าลมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกพร้อมติดตั้งบนเรือขนาดใหญ่มีตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยสนใจติดต่อ marinesafety@haringroup.com พอฟิงเกอร์มารีน MPC 49 จากบริษัทพอฟิงเกอร์มารีนเรือชูชีพที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกจากประเทศนอร์เวย์รองรับผู้ประสบภัยได้มากถึง 450 คน ยาว 15 เมตร กว้าง 5.5 เมตร สูง 4.2 เมตร ตัวเรือผลิตจากโพลีเอสเตอร์เสริมใยแก้ว ให้ความแข็งแรง ทนทานต่อการกระแทก มีที่นั่งสะดวกสบาย มีห้องน้ำ มีอุปกรณ์ช่วยชีวิตเบื้องต้น พร้อมเครื่องยนต์ขนาดเล็กสำหรับการอพยพ มีทางเข้า4ทาง เหมาะกับเรือขนาดใหญ่ที่มีผู้โดยสารมากๆ ในช่วงนานาสาระในเรือชูชีพช่วยชีวิตมีอะไรอยู่ภายในบ้าง ถ้าเข้าไปในเรือนั้นแล้วต้องทำอย่างไรถึงจะรอด จะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมต่อเลยครับ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นในทะเลและมีเสียงบุษระเรือดังขึ้น คือเรือจมแน่ ขั้นแรกต้องใส่ชูชีพโดยด่วนและลงเรือชูชีพตามขั้นตอนของเจ้าหน้าที่บนเรือ ในเรือช่วยชีวิต นอกจากจะมีที่นั่งแล้ว จะมีอาหารที่อาจเป็นโปรตีนแท่งพลังงานสูง และมีน้ำจืด ซึ่งจะเป็นชุดๆ เพื่อแจกจ่ายให้คนบนเรือ เวลามาของทีมช่วยเหลือ ให้คิดไปเลยว่า 2-4 วัน ดังนั้นควรแบ่งสรรอาหารให้เพียงพอ อุปกรณ์ต่อมายังมียารักษาโรคเบื้องต้น มีอุปกรณ์ยังชีพ ตะขอเบ็ดตกปลา ไม้พาย และพลุส่งสัญญาณ ให้ทีมค้นหาทราบว่าเราอยู่ตรงจุดไหน การใช้พลุส่งสัญญาณ ถ้าเป็นเวลากลางคืน ต้องใช้พลุชนิดพาราคิวหรือแบบยิงขึ้นฟ้า ถ้าเป็นตอนกลางวันใช้แบบพลุควัน ห้ามจำสลับกัน อุปกรณ์ขั้นต่อมา เรดาร์ reflector หรือแถบทุ่นสะท้อนสัญญาณเรดาร์ เจ้าทุ่นนี้จะสะท้อนสัญญาณเรดาร์ของเรือและเครื่องบิน เป็นแบบจุดบนหน้าจอเรดาร์ แกะมันมาประกอบตามรูป แล้วแขวนไว้หน้าเรือ เพื่อรอเรือหรือเครื่องบินบินผ่านมา แล้วถ้าเรือที่เราขึ้นไปนั้นไม่มีแพชูชีพล่ะ จะทำอย่างไร ในกรณีที่คุณใส่ชูชีพแล้ว ให้เกาะกลุ่มกัน จะช่วยไม่ให้กระจัดกระจาย และใช้ความเป็นกลุ่มก้อน ช่วยประคองไม่ให้จม ยังช่วยลดกำลังกายของแต่ละคนได้อีกด้วย ถ้าในกลุ่มมีคนไม่มีชูชีพ หรือมีคนแก่หรือเด็ก ให้นำคนไม่มีชูชีพเอาเข้าไปไว้ตรงกลาง เขาใช้วิธีนี้ในการเกาะกลุ่มเพื่อรอความช่วยเหลือ และสำหรับท่านที่มีอุปการะคุณท่านใด อยากอุปการะค่าขนมให้กับช่อง Singha Channel ก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยการกดปุ่มขอบคุณเป็นรูปหัวใจที่ใต้วิดีโอ แล้วเลือกค่าขนมกันได้ตามสะดวก ท่านที่กดเข้ามา ก็กราบขอบพระคุณล่วงหน้าเป็นอย่างสูงครับ ส่วนท่านที่ไม่กดก็ไม่เป็นไร แค่เข้ามาชมเนื้อหาก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ และถ้าชอบอย่าลืมคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน และขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีเงินใช้กันไม่ขาดมือ ทำกิจการงานใด ก็ผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ ไม่ว่าจะยากแค่ไหนก็ตาม และสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
หีเหม็น เหม็นแฮง เหม็นอีหลี เหงือกล้น ล้างแน่ ซันไลต์ ล้าง หี แข้วแห้ง